สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ถ้าเกิดจะถามว่าใครที่มีนามนักบุญเปโตร เปาโล หรือว่ายอแซฟนะครับสำหรับผู้ชาย แต่ถ้าสำหรับผู้หญิง นามนักบุญมารีหรือเทเรซานะครับ ก็เชื่อว่าร้อยละ 70-80 นะครับ ก็จะมีนามนักบุญเหล่านี้ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนักบุญที่ คนส่วนใหญ่นิยมตั้งนะครับ วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันความรู้ว่าเราสามารถตั้งนักบุญยังไงได้บ้างนะครับ ก็อย่างที่เรารู้แล้วว่าถ้า ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายก็จะเอานามนักบุญผู้ชายใช่ไหม หรือว่าผู้หญิงนะครับก็จะเอานามนักบุญผู้หญิง แต่ว่านะครับ เราที่เป็นผู้ชายเราสามารถจะใช้นามนักบุญของผู้หญิงได้ด้วยนะครับ และเช่นเดียวกันผู้หญิงก็สามารถใช้นามนักบุญของผู้ชายได้ด้วย นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ผู้ชายอย่างเดียว เราเป็นผู้ชายเราใช้ชายก็ได้หญิงก็ได้ ผู้หญิงใช้ชายก็ได้หญิงก็ได้นะครับ และที่สำคัญเราสามารถเอานามนักบุญ2องค์มารวมกันได้ด้วยนะครับ อย่างถ้าเราจะเห็นคนบางคนที่เอ๊ะนามนักบุญคนนี้แปลกๆ เอ๊ะทำไมคนนี้เหมือนนักบุญ2องค์มารวมกันเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วนามนักบุญ2องค์ก็สามารถมารวมกันเป็นนามนักบุญได้ นะครับ อย่างเช่นเทเรซามาริอาอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะจับรวมกันได้ นะครับ อันนี้ก็คือข้อที่2แล้วส่วนข้อที่3นะครับ เรายังสามารถใช้ชื่อของบุคคลในพระคัมภีร์นะครับ หรือว่าบรรดาประกาศกเป็นนามนักบุญได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าใครอยากจะเห็นบางคนนามนักบุญ ดาเนียลอย่างเงี้ยประกาศกดาเนียลนะครับ หรือว่า โมเสสอะไรอย่างงี้ก็เราก็สามารถใช้ได้นะครับ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราสามารถใช้ชื่อเมือง เป็นนามนักบุญได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นบางคนอาจจะใช้เยรูซาเล็มนะครับอาจจะเบธเลเฮมก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ แต่ว่า ชื่อประกาศกกับชื่อเมืองก็ไม่เป็นที่นิยมใช้ นะครับ อีกอย่างชื่อนามนักบุญที่เป็นเพศตรงข้ามกับเราก็ไม่นิยมใช้นะครับ ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้จะใช้ ของเพศเรานะครับ แล้วก็ใช้คนเดียว แต่ก็อยากจะมาแบ่งปันว่าเราสามารถที่จะใช้ ผู้ชายใช้ของผู้หญิงก็ได้ ผู้หญิงใช้ของผู้ชายก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะใช้ชื่อบรรดาประกาศกในพระคัมภีร์ก็สามารถที่จะใช้ได้ นะครับ อันนี้ก็ เป็นเกร็ดความรู้อยากจะแบ่งปันพวกเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสมัยก่อนนะครับ ก็สมัยก่อน นั้น จะมีนามนักบุญที่ฉลองทุกวันใช่ไหมพอฉลองทุกวันเนี่ยก็พอเกิดวันไหนเขาก็จะเอานามนักบุญที่ฉลองวันเกิดเป็นนามนักบุญของเราเลย อันนี้คือสมัยก่อนนะครับ เกิดวันนี้ก็คนนี้เกิดวันนี้ก็คนนี้นะครับ แต่พอสมัยปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่นิยมใช้อย่างนั้นแล้วส่วนใหญ่ก็จะเลือกเราเกิดวันนี้แต่เราชอบองค์นี้เราก็เลือกองค์นี้นะครับ วันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการเลือกนักบุญนะครับ เกี่ยวกับนามนักบุญของพวกเรา นะครับ โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ